สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเราจะมาเปิดกล่องไดโนเสาร์ตัวใหม่นี่เป็นกล่องนี้นะครับเราจะเอามาวิ่งเล่นกับเราสัตว์ทั้งหลายพวกนี้นะครับนี่ มีตัวอะไรบ้าง horse ม้า dog สุนัข cow elephant dinosaur buffalo มา เปิดเลยดีกว่านะครับนี่ นี่อันนี้คือด้านหน้านะครับนี่โอ้ ตัวใหญ่น่าดูใส่ฐานวิ่งได้นะ นี่นะ มา มาเปิดกันเลยนะคะมาเปิดกันเลย อืม นี่เอาละครับ แถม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  แถมแถมนี่โอ้ยแถมฐานให้ด้วย นี่ นะครับ เอาหางออกมา หางก็หนักหนักหน่อย เอา หางแป๊บนึง นี่นะครับใส่ถ่านสามก้อนแล้วก็ปิดฝาไว้ อืม อืมเปิด โอ้ ไงล่ะ โอ้ดูเซ่ อย่างเท่เลยนะครับ เอาตัวอื่นมาวิ่งด้วย dog สุนัข dinosaur นะ elephant horse dog Buffalo โอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย